คณะทำงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดสกลนคร ได้ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพและการตลาด ให้แก่ผู้ที่ได้รับจัดสรรที่ดินทำกิน ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงผาลาดแปลงที่หนึ่ง เขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงอีบาง ป่าดงคำภู และป่าดงคำกั้ง ในท้องที่อำเภอวานรนิวาส และอำเภอเจริญศิลป์ รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ราย โดยคณะทำงานจาก ยี่สิบห้า หน่วยงาน ได้ร่วมบูรณาการและดำเนินงานตามภารกิจที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาการประกอบอาชีพ แก่ประชาชน มีผลการดำเนินงานในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านการพัฒนาที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินสกลนคร ดำเนินการพัฒนาและจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ ปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการเพาะปลูก สนับสนุนปัจจัยการผลิต แก่เกษตรกรจำนวน ห้าสิบสี่ ราย ในพื้นที่ หกร้อยหกสิบ ไร่ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและการพัฒนาปัจจัยพื้นฐาน โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต สิบ อุดรธานี ดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลในจำนวน สอง แหล่ง ส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่มีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร และน้ำสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อย ราย ด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ โดยการจัดทำเมนูอาชีพเชิงบูรณาการ ส่งเสริมอาชีพที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ทั้งด้านการเกษตร ปศุสัตว์ และประมง เพื่อสร้างรายได้และลดรายจ่ายในครัวเรือน ด้านการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนคร ส่งเสริมการเกษตร ถ่ายทอดความรู้ การวางแผนการผลิตและการตลาด ตลอดจนสนับสนุนปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรต้นแบบ และส่งเสริมการทำเกษตรผสมผสานแก่เกษตรกรจำนวน สิบแปด ราย ด้านปศุสัตว์ มีการส่งเสริมการเลี้ยงไก่พื้นเมือง โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร ให้การสนับสนุนพันธุ์ไก่แก่เกษตรกร ยี่สิบ ราย เพื่อให้เกษตรกรนำไปเพาะขยายพันธุ์ต่อไป ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จัดอบรมส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกร แปดสิบ ราย ให้มีการวางแผนอาชีพ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ส่งเสริมการออม และการวางแผนการเงินในระดับครัวเรือน ด้านการส่งเสริมการรวมกลุ่ม ได้ส่งเสริมการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตร พัฒนาคทช.ป่าดงผาลาดจำกัด ให้มีการระดมทุน และดำเนินธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายแก่สมาชิก เช่น การจัดหาปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพมาตรฐานมาจำหน่าย รวมทั้งส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพ เช่น กลุ่มเลี้ยงไก่พื้นเมือง กลุ่มเลี้ยงปลา และอบรมอาชีพการแปรรูปปลาส้มจากปลาในพื้นที่ ซึ่งพันธุ์ปลาดังกล่าวเกษตรกรได้รับการสนับสนุนจากกรมประมง ด้านการส่งเสริมและจัดทำบัญชีครัวเรือน สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สกลนคร ให้ความรู้การจัดทำบัญชีครัวเรือน แก่เกษตรกรสมาชิก สหกรณ์การเกษตร พัฒนาคทช.ป่าดงผาลาดจำกัด จำนวน หนึ่งร้อย ราย และส่งเสริมการดำเนินงาน การตรวจสอบบัญชีของสหกรณ์
มีความรู้พอได้ ทำกิจการแบบที่ว่า เราเรียนรู้ไปแล้วเราก็ต้องเอาตัวนี้มาใช้ค่ะ
โดยคณะทำงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ได้จัดประชุมติดตามและรายงานผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกไตรมาส และร่วมกันขับเคลื่อนงานส่งเสริมอาชีพ ตามแนวทางที่คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดสกลนครกำหนด เพื่อเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ระบบการอนุรักษ์ดินและน้ำที่เหมาะสม เพื่อให้ประชาชนที่ได้รับจัดสรรที่ดินทำกิน มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถใช้ประโยชน์ในพื้นที่ มีรายได้ มีอาชีพที่มั่นคงต่อไป